สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ บ้านสวยบอกต่อ EP นี้ เราจะไปดูกันซิว่า สวยขนาดไหน ตามไปดูกันเลยจ้า หลังแรกนะจ๊ะ จะเป็นแบบโทนครีมครีม ขาวขาวขาวหรือครีม ขาวม่วง ลงตัวมากทุกคน ไม่ต้องบอกก็รู้นะ <laughs> ว่าของต่างชาติแน่นอนใช่ไหม ใครให้พี่ปอมาพี่ปอจำไม่ได้หรอกว่ากลับไปดูชื่อเก่าๆคือหาไม่เจออ่ะ ใครบอกพี่ปอขอบคุณมากเลยนะ ที่เอาบ้านสวยๆมาเผื่อแผ่กันเนี่ย คือบอกว่าน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เห็นป่ะ อันนี้เขาก็จะทำแบบดีนะ คือบ้านคนเรามันจะมีห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นนะเขาทำเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลย หลังเนี้ยดูดิ เห็นไหม ขึ้นบันไดไปชั้น2เลยอ่ะ เขาก็เล่นสีดีมากเลยอ่ะ ดูสิ สีมันแปลกมากเลยนะ วันนั้นพี่ปอเห็นบ้านสีแดงใช่ไหม และนี่มันเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรนะ สีม่วง คือจะบอกว่า สวยจริงๆ ลงตัวมากๆเลย ใครยังไม่เคยทำบ้านสีม่วงลองทำดูนะ ก็เป็นสีอีกสีหนึ่งที่สวยมาก คนเกิดวันอะไรสีม่วง วันเสาร์ใช่ไหม โอ้ย เกิดวันเดียวกับพี่ปอเลย วันเสาร์สีม่วง มโนไปเลยอะ โอ้ย ดูสิ เห็นไหม ทำดีนะ หลังนี้เขาให้เซฟได้ด้วยนะ น่าจะ ใครอยากได้ก็ไปเซฟกันดูนะ มีวันเนี้ย จะบอกว่าเข้าบ้านเพื่อนไม่ได้สักหลังเลย เพิ่งเข้าได้ตะกี้เองทุกคน ทั้งวันเข้าไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ และนี่ก็คือ ID บ้านหลังนี้นะคะทุกคน ใครอยากได้ก็ลองไปเซฟดู หรือใครไม่อยากเซฟก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมดูได้นะ จะบอกว่าสวยดีค่ะ สวยดีค่ะ นี่ อุ้ยน่ารัก ต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือร้านอาหารหรือว่าโรงแรมหรือว่า สถานที่ใดสักที่หนึ่งอะ ใครรู้บอกด้วย ถ้าเป็นโรงแรมต้องมีห้องพักปะ แต่มันไม่มีนะ ดูสิ คือสร้างแบบอลังการมากเลยอะ อยากเห็นหน้าคนสร้างจังเลย ทำไมเก่งแบบนี้นะ นี่ สวยแบบ โอ้โห ไม่มีที่ติเลยอะ นี่เห็นปะ ตรงนี้วาวไปนิดนึงเนาะ แต่ก็น่ารักดี น่ารักเลยแหละ ดูดิ อันนี้ชั้น1 และนี่ชั้น2 คือแบบสร้างได้ใหญ่โตดีอะ โอ้โห โครงสร้างนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยนะทุกคน ขยายแบบสุดๆไปเลยอะ โอ้โห เก่งดูดิ แล้วเขาดูดิเล่นระดงระดับด้วยอะ เก่ง เห็นไหม ใครอยากได้ไอเดียก็ลองเอาไปสร้างดูนะทุกคน รู้สึกว่าอันเนี้ยเขาจะแจกด้วยแหละ ใครอยากได้ก็ไป save เอาจ้ะ พี่ปอว่ามีน้องๆเกินครึ่งหนึ่งนะ ที่ save ครบ100แล้วอะ <laughs> ใคร save ครบ100บอกด้วย พี่ปอหนู save ครบ100ลง ไม่รู้จะเอาอันไหนทิ้งเลยพี่ปอคือมันสวยทุกอันใช่ไหม เห็นปะเนี่ยดูดิสวยงาม จริงๆ นี่เห็นปะ เฮ้ย ไม่อยากจะพูดอยากให้มาเยี่ยมชมกันน่ะ ดูดิ อันนี้ชั้น3และชั้น4แล้ว โอ้โหมีกี่ชั้นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นชั้นบนสุดแล้วนะ โอ้ดูดิ ขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกกระจกพวกอะไรเขายังทำแบบ ได้ดีแบบสุดๆไปเลยอะเดี๋ยวพี่ปอลองขึ้นไปก่อนดิ <laughs> ลองจะปีนขึ้นไปก่อน เอ้ยดูดีสวยอะเดี๋ยวจะให้ ID นะจ๊ะของเขาอะก็เอาไป เข้าไปดูไป save ใครอยากได้ใครอยากได้ก็เข้าไป save เอานะ จะบอกว่า บ้าน วันเนี้ยบ้านของวันเนี้ยสวยทุกหลังเลยทุกคนไปะหลังต่อไปนะจ๊ะนี่ โอ้โหแบ็คพิงค์จ้า ดำชมพู โอ้โห สวยนะ ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ใช่ไหมใช่ โอ้โห บ้านชมพูไม่ได้เห็นนานแล้วนะ บ้านชมพูดำอ่ะ นี่คล้ายๆบ้านบาร์บี้เลยอ่ะ เป็นบ้านบาร์บี้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองขึ้นก่อนไม่รู้ขึ้นทางไหนเหมือนกัน น่าจะทางนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ชั้น2ไว้มุมพักผ่อนเหรอ โห แค่เห็นโครงสร้างก็เหนื่อยแล้วอะทุกคน โครงสร้างคือแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอะกว่าจะได้แต่ละ อันนี้คือแบบ โอ้โห เห็นแล้วแบบ ความพยายามเยอะมากอะแล้วนี่ฉัน <laughs> ประตูมันอยู่ทางไหนเนี่ย บ้านใหญ่จัดเข้าไม่ถูก โอเค ตรงนี้ถูกแล้ว คิดดูดิรั้วยังเป็นสีชมพูเลยอะ โอ้โห เข้ามาเหมือนเรามาเที่ยวเลยอะ เหมือนเรามาเที่ยวพวกผับอะไรเงี้ย <laughs> พี่ปอเคยไปเหรอ นิดนึง แต่นานแล้ว สมัยสาวๆนิดนึง นี่เห็นป่ะ โอ้โห แบบแต่งดีนะ ใช่ไหม หรูหราไฮโซมีระดับ วันนี้ยังเล่าไม่จบเลย วันนี้พี่ปอจะบอกว่าเข้าบ้านน้องๆไม่ได้สักคนเลยจะทำ EP ที่ 19 แต่เข้าไม่ได้เลยก็เลยแบบว่า เฮ้ย เหนื่อย เข้าไม่ได้ ใครเป็นแบบพี่ปอบ้างว่าวันนี้เข้าบ้านเพื่อนไม่ได้เลยสักหลังหนึ่ง อันนี้พี่ปอจด ID ไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหม แล้วก็ กำลังจะทำละครสั้นเรื่อง คุณแม่จำเป็น อ้าว เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ทำเลย ก็เลยไม่ได้ทำพอ4 โมงปุ๊บ เอ้า เฮ้ย เข้าได้นี่นา แต่ก็มาที่นี่แล้วทำคลิปอันนี้ต่อ <laughs> โอเค นี่ ดูดิ อลังการมาก ให้เลย10เต็ม10เต็ม10เต็ม10ไปเลยแล้วกัน ความพยายามไงให้ความพยายามคือแบบสูงมากอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นห้องโชว์อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเข้าไปดูซิ เข้าได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นของเจ้าของเขาก็ได้นะ เป็นเจ้าของเขาก็มีช่อง YouTube ด้วยนะ เขาให้ไปกด Subscribe ติดตามเขาอะไรแบบเนี้ยใครอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมก็เข้าไปเยี่ยมชมได้นะจ๊ะ แต่เขาไม่ได้แจกนะจ๊ะ ให้ดูเฉยๆหลังสุดท้ายจ้า บ้านหมี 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 โห น่ารักอ่ะ ประตูไม่มีเข้าทางนี้ได้ไง เข้าได้ปะ ไม่มีประตูใช่ไหมหรือไง หาทางเข้าไม่เจออะ <laughs> ก็เลยทะลุเข้ามา บ้านหมีทุกคน คือจะบอกว่าสร้างได้ไงอ่ะ น่ารักอ่ะ ไอเดียดีเลิศประเสริฐศรีรัศมีสแมนแตน คือดีมากอ่ะ สวยอ่ะ สวยอ่ะ ใครลองเอาไปสร้างสิ บ้านหมี มีบ้านแมว บ้านเพนกวิน บ้านหมู โอ้โห จะครบทุกสัตว์แล้วหรอ ถามจริง แต่อันนี้น่ารักนะ ดูแบบเก๋ๆดีอะอยู่ในร้าน ไม่ได้ร้านดี อยู่ในสวนสนุกอะพี่อปอออกไม่ได้อะ ออกไม่ได้ ทำสวยนะ มันเป็นเหมือนสถานที่โชว์ป่ะ พวกหมีอะไรเงี้ยเนาะ สวยอะทุกคนดูสิ นี่ โอ้โห ทำนานนะเนี่ย แค่ไอ้รอบๆนี้ก็นานแล้วว่า โอ้โห สมาธิดีแค่ไหนเนี่ย โอเค ลองเอาไอเดียไปทำกันดูนะทุกคน สวยมากเลย นี่ โอเค นกบ้านพี่ปอมาแล้วจ้ะทุกคน ไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ นี่เขาแจกด้วยนะบ้านหลังเนี้ย นอกจากเข้าไปดูยังเซฟได้อีกต่างหาก โอเค ไปแล้วจ้า โอ้ยนกมาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว